มาดูในเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างคุณผู้ฟัง ในเรื่องของการเลือกตั้งอบจค่ะ ต้องบอกว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ฟังว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งกันในวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องนี้ว่าไม่กังวลเลยกับเรื่องของการเลือกตั้งอบจ.ช่วงโค้งสุดท้าย พร้อมที่จะเปรียบการแข่งขันนะคะ เหมือนกับเกมกีฬาค่ะ ทุกพรรคเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะส่งลงเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ในเรื่องนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้พูดถึงนะคะ การเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคไม่กังวลนะคะ เพราะทางพรรคเนี่ยได้หาเสียงอย่างเต็มที่ หวังว่าผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสในการดูแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น ก็ใกล้ชิดเข้ามามากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่า ข้าราชการเนี่ยก็ทราบหน้าที่เช่นเดียวกันนะคะ กับตำรวจ ข้อสั่งการให้ดูแลแม่ ขออภัยค่ะ ข้อสั่งการในการดูแลท้องที่อยู่แล้วนะคะ ส่วนที่มีการมองว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย มีการหาเสียงในท้องถิ่น จะส่งผลกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นะ ท่านนายกก็ย้ำว่าการลงแข่งเลือกตั้งเนี่ยก็เหมือนกับการแข่งกีฬาที่ต้องการให้ทีมของตัวเองชนะนะคะ ไม่จำเป็นว่าเมื่อจบการแข่งขันกีฬาไปแล้วจะต้องโกรธหรือเกลียดกัน เพราะว่าทุกการหาเสียงทุกพรรคเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะส่งผู้สมัคร และทุกคนก็เต็มที่กับการหาเสียง ส่วนตัวก็ไม่ได้เกลียดใครนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลทำงานร่วมกันเชิงนโยบายค่ะ แล้วก็ในเชิงของการบริหารประเทศนะคะ ต้องร่วมมือกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะผลักดันกฎหมายแล้วก็นโยบาย รวมทั้งสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นนะคะ กับพี่น้องประชาชน แล้วก็การลงแข่งเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ ถือว่าเป็น คนละพรรคกันนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นคนละพรรคแต่เขาก็ไม่ได้มี เรื่องที่จะมา ปิดกั้นกันเนาะ หรือว่าบาดหมางใจกันอะไร แต่ว่าเป็น เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของทุกๆพรรคนะคะ ที่จะมีการส่งผู้เข้าร่วมการเลือกตั้งนะคะ หรือว่าเข้าเลือกตั้งนั่นเองนะคะ เป็นนายก เป็นสเป็นสอบจนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยท่านนายกก็ไม่กังวลนะคะ ในเรื่องนี้